สวัสดีค่ะโบเบญจวรรณอาร์ตเนอร์ค่ะในเรื่องหม่ำเดียวรับบทเป็นฟ้าค่ะฟ้าก็เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยค่อนข้างหวานหวานมากก็ชมพูไปหมดชมพูชมพู <laughs> แล้วก็เป็นคุณครูสอนภาษาจีนนะคะก็ต้องไปเรียนภาษาจีนมาด้วยเพื่ออยากว่าฟังให้ดูเอ้ยเราเก่งนะ <laughs> แล้วก็ มีความสามารถพิเศษหลายๆอย่างแต่ยังบอกไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันหมด ก็มีแฟนคนหนึ่งที่ชื่อตั้มอะค่ะเขาก็แบบคอยรับคอยส่งแล้วก็จะแบบขับรถหรูตลอดทุกวันเปลี่ยนรถมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่หม่ำพี่หม่ำก็เข้ามาจีบเพราะว่าโดนน้องเดียวหลอกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นแม่นะต้องมาจีบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เจอกันต้องไปที่ Workpoint ก็เขาเรียกคุณครูมาสอนก็แบบเริ่มตั้งแต่ ตอนแรกเขาจะให้เขียนด้วยแต่เขียน ไม่สามารถเขาบอกว่าอย่างน้อยต้องใช้ต้องฝึกประมาณใช้เวลาสองปีกว่าจะเขียนได้สวยคือภายในสองอาทิตย์นี้ไม่ได้แน่นอนก็เลยโอเคโอเคเน้นพูดแล้วกันก็พูดก็แบบ เน้นคำพูดที่ใช้ในหนังเลยอะค่ะก็พยายามแบบจำคำ มีไม่กี่ประโยคเองแต่แบบต้องฟังให้ดูแบบเอ้ยเราพูดภาษาจีนได้คือยากอะไม่เคยไม่เคยพูดภาษาจีนมาก่อนแล้วฟังไม่รู้เรื่องแบบตอนนี้โบเข้าใจแล้วไงว่าเพื่อนเพื่อนคิดกับโบยังไงถ้าโบคุยกับแม่คือแบบเขาไม่เข้าใจเลยเหมือนโบก็ไม่เข้าภาษาเข้าใจภาษาจีนเลยถ้าโบคุยกับคุยกับแม่ภาษาไทยนะเพื่อนที่เยอรมันอะเขาจะแบบเฮ้ยยูพูดภาษาอะไรเขาก็ขำๆไงทีนี้เราต้องมาพูดภาษาจีนแล้วแบบเออขำอ่ะแบบเข้าใจความรู้สึกเขาเลยว่าแบบไม่รู้เรื่องคือแบบเราพูดอะไรไปอ่ะไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่ก็ต้องพูด อืมได้มาร่วมงานครั้งแรกกับพี่หม่ำก็ แค่ได้รู้ว่าต้องมาร่วมงานกับเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็เขาเป็นมืออาชีพมากเขาถ่ายทำหนังมาหลายเรื่องแล้วแล้วเราก็แบบเป็นเรื่องที่สองเองก็เกรงใจเขามากเฮ้ย ถ้าแบบ พลาดซีนนี้เขาจะยังไงก็แบบเกรงใจเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนเขาจะเออทำซีนแบบ take ไม่กี่ take เขาก็เออโอเคผ่านโอเคแล้วไงนี้เราจะเฮ้ยจะมาเป็นภาระให้ไหมจะแบบมาทำให้เขาเสียเวลาไหมก็ตอนนี้ก็ก็เกรงๆต่อช่วงแรกค่ะแต่แบบช่วงหลังเขาก็คุยเขาก็แบบว่าซีนไหนเราทำไม่ได้เขาก็อธิบายว่าเออเอาแบบนี้เอาแบบนี้ก็เขาช่วยเยอะค่ะแบบดีเลยรู้จักตั้งแต่เด็กๆพี่ <laughs> เพราะว่าพี่ชายโบค่อนข้างชอบพี่หม่ำมากแบบพี่น่ะพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งนี่ชอบมากก็เลยแบบเหมือนทำให้เราติดไปด้วยอะดูรายการเขาไปด้วยเรื่อยๆค่ะ ก็แบบรู้จักชื่อเขามาตลอดชื่อเสียงเขาก็ค่อนข้างดังที่เยอรมันด้วยมีหนังเรื่องอะไรนะต้มยำกุ้งกับองค์บากที่ไปดังที่นั่นมากแล้วเพื่อนโบชอบมากค่ะตอนเจอพี่โอครั้งแรกก็รู้สึกเหมือน จะสนิทกันแล้วอะค่ะเพราะเขาแบบเป็นคนสบายๆคุยง่ายคุยขำๆก็มาเจอที่กองเขาก็ เขาก็ทำงานดีมากแล้วแบบช่วงที่แบบพักก็จะมาแซวเล่นกันคุยปล่อยมุกอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนพี่ชายคนนึงเหมือนกันแบบแซวกันเล่นเฮ้ยน้องเดียวฉลาดมากเก่งมากอายุแค่นี้เองแต่แบบการพูดของเขาอะแบบใช้คำพูดที่แบบ เหมือนจะแบบ โตนิดนึงแล้วก็ความตั้งใจของเขาอะค่ะเห็นว่าเออเขาเด็กขนาดนี้แต่ก็แบบมีความตั้งใจสูงเหมือนกันจำบทแบบไม่ต้องกลับไปอ่านที่บ้านคือแบบมาหน้ากองเขาก็แบบว่าทวนบทให้ก็จำได้แล้วแบบเฮ้ยเก่งนะ แบบไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราอายุแบบเท่าน้องเขาอะเราจะจำได้ขนาดนี้หรือเปล่าคือแบบเป็นความสามารถพิเศษมากก็มีหลายซีนนะคือแบบมีซีนมอเตอร์ไซค์ก็คือตื่นเต้นมากซีนคิวบูก็ไม่เคยมีแล้วก็ บูคงโชคดีมากค่ะที่ได้เจอแต่ทีมงานที่น่ารักน่ารักอะค่ะจริงแบบเรื่องที่แล้วก็แบบน่ารักทุกคนแล้วแบบทำให้เราสบายใจเรื่องนี้ก็แบบน่ารักฮาแบบไม่เครียดแบบมาก็แบบคุยกับใครก็ตลกไปหมดฮาแบบทำให้เราแบบเอออยากมาทำงานค่ะเออหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังเรื่องที่สองของโบนะคะ <laughs> ก็อยากฝากให้ทุกคนเข้าไปดูกันเยอะๆเพราะว่า หนังน่ารักมากแบบว่าพี่หม่ำก็น่ารักน้องเดียวก็น่ารักแล้วก็ เป็น บทอีกแบบหนึ่งที่ จะได้เห็นโบเล่นนะคะจะได้เห็นโบแสดงเดี๋ยวก็ดูกันเองละกัน <laughs> รับรองสนุกค่ะ